เกาหลีใต้เผยรูปแบบการโจมตีใหม่ของแฮกเกอร์เกาหลีเหนือ ควบคุมจากระยะไกลได้เลย ไม่ต้องปลอมเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยค่ะ สำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานกลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือได้มีรูปแบบใหม่ในการควบคุมอุปกรณ์ของเราจากระยะไกล เพื่อลบข้อมูลสำคัญรวมไปถึงรูปเอกสารและรายชื่อผู้ติดต่อต่างๆ หมดเกลี้ยงค่ะ องค์กรรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ของเกาหลีใต้เผยว่ากลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนืออาจเป็นกลุ่มคิมซูกีหรือ APT37 ซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์มืออาชีพ ได้มีวิธีใหม่ในการโจมตีทางไซเบอร์ผ่านสมาร์ทโฟนของ Android และโน้ตบุ๊กส่วนตัวนะคะ โดยจะแพร่ไวรัสในKakaoTalk ของเหยื่อ KakaoTalk คือแอปที่คนเกาหลีไว้ใช้คุยส่งข้อความกันเหมือน Line ของบ้านเราค่ะ ซึ่งรายชื่อที่เหยื่อเมมไว้ก็จะโดนไปด้วย และอาจมีการแอบส่องผ่านเว็บแคมเพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของเหยื่อด้วย ไม่ต้องโทรมาแล้วให้เรากดตามที่บอกเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์แถวปอยเปตเลยค่ะ อันนี้คืออยู่ดีๆ ก็มีสิทธิ์โดน มีคนโดนแล้วอย่างน้อย 2 คนเมื่อกันยายนที่ผ่านมา คือที่ปรึกษาผู้ลี้ภัยชาวเกาหลีใต้ และนักสิทธิมนุษยชนชาวเกาหลีเหนือเองค่ะ ถือว่าใกล้ตัวมากเพราะว่าปกติแล้วพวกนี้ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมาแฮ็กคนธรรมดาถูกไหมคะ พวกนี้จะใช้การสอดแนมเพื่อเข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานรัฐบาลหรือบุคคลสำคัญ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดแล้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่เป็นการโจมตีแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของเกาหลีเหนือ และถือเป็นสัญญาณว่าเทคนิคของพวกแฮกเกอร์ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ น่ากลัวมาก